สวัสดีครับนักเรียนครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับกลับมา สู่การเรียนการสอนออนไลน์นะครับในรายวิชานะครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับก็คือ สมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะครับซึ่ง ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับอ่ามาดูสิครับว่าเราจะมาเรียนรู้ในเนื้อหาของอะไรบ้างนะครับซึ่ง ในหัวข้อนี้นะครับเราจะแบ่งหัวข้อย่อยออกเป็นสองหัวข้อหลักก็คือ สมบัติทางกายภาพของวัสดุและ การใช้ประโยชน์จากวัสดุนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนพร้อมหรือยังครับอ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาสู่เนื้อหากันเลยนะครับ มาครับสมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะครับ หนึ่งเลยครับสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับซึ่ง สิ่งของรอบตัวเรานะครับทำมาจากวัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าแก้วน้ำพลาสติก ยางไม้ อิฐหินกระดาษโลหะ ซึ่ง วัสดุเหล่านี้นะครับมีสมบัติทางกายภาพบางอย่างเหมือน กันหรืออาจจะแตกต่างกันไป วัสดุประเภทแก้ว และไม้ต่างก็มีความแข็งเหมือนกัน แต่แก้วนั้นจะต่างจากไม้ตรงที่ว่าแก้วนั้นมันแตกง่ายกว่าไม้นั่นเองครับผม ซึ่งแก้วนะครับเป็นวัสดุที่มีความแข็งแต่ ลักษณะเฉพาะของมันก็คือมันแตกง่ายครับผม อ่าต่อมาครับ วัสดุแต่ละชนิดนะครับมีความแข็งแตกต่างกัน วัสดุชนิดใดที่ทนความ แรงขีดขูด เราจะเรียกวัสดุชนิดนั้นว่าวัสดุที่มีความแข็ง วัสดุที่มีความแข็งมาก ซึ่งวัสดุที่มีความแข็งมากกว่านะครับก็จะ ขูดวัสดุที่มีความแข็งน้อยกว่าแล้วทำให้เกิดรอยได้ เช่น เมื่อเรานำตะปูนะครับไปขูดกับแผ่นพลาสติก จะพบว่าแผ่นพลาสติกนั้นมีรอยขีดรอยขูดบนแผ่นพลาสติกนั่นเอง แสดงว่าตะปูนั้นมีความแข็งกว่าแผ่นพลาสติก เมื่อเรานำ ตะปูนะครับขูดบนไม้บรรทัดเหล็กอันนี้นะครับอีกวิธีการหนึ่ง เรานำตะปูไปขูดบนไม้บรรทัดเหล็กเราพบว่าไม่มีรอยขูดบนไม้บรรทัดเหล็ก แสดงว่าตะปูกับไม้บรรทัดเหล็กนั้น มีความแข็งไม่ต่างกันอ่านี่คือนักเรียนดูจากภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น ขวดน้ำครกหิน ทัพพีที่เป็นไม้แก้วน้ำและไม้บรรทัดเหล็ก ถ้าเรานำวัสดุพวกนี้มาทำการขูดขีดกัน ถ้าวัสดุชนิดใดเกิดรอยขูด แสดงว่าวัสดุชนิดนั้น มีความแข็งน้อยกว่า หรือวัสดุที่นำไปขูดนั้นมีความแข็งมากกว่านั่นเองครับ นอกจากวัสดุที่มีสมบัติทางด้านความแข็งแล้วนะครับ วัสดุบางชนิดนะครับนักเรียนยังมีคุณสมบัติด้านความยืดหยุ่นเช่น นักเรียนเคยไปกระโดดไหมครับอ่าแทมโพลีนเห็นไหมครับที่เรา ไปกระโดดดึงดึงดึงกันนะครับเป็นเครื่องเล่นที่ทำมาจากยางก็คือมันจะมีแรงยืดหยุ่นใช่ไหมครับเมื่อมันมีแรงยืดหยุ่นปุ๊บนักเรียนก็จะเกิดการกระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ฉีกขาดนั่นเอง มันก็จะมีความยืดหยุ่นในตัวมัน วัสดุนะครับแต่ละชนิดนะครับมีสภาพยืดหยุ่นที่แตกต่างกันไป วัสดุชนิดใดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เมื่อมีแรงมากระทำแล้วสามารถคืนรูปร่างเดิมได้ เมื่อหยุดออกแรงกระทำกับวัตถุนั้นเราจะเรียกว่าวัสดุนั้นมีสภาพยืดหยุ่น เช่นหนังยางนักเรียนเคยเห็นหนังยางอันกลมๆไหมครับ เราดึงมันยืดออกมันจนสุดใช่ไหมครับพอเราปล่อยมันก็จะกลับมาอยู่ในสภาพเป็นเส้นวงกลมเหมือนเดิม อ่าแต่ถ้าวัสดุชนิดใดนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือเมื่อมีแรงมากระทำแล้วนั้นแต่ไม่สามารถคืนรูปร่างเดิมได้ เมื่อเราหยุดกระทำมันแล้วทำให้วัสดุนั้น เกิดการฉีกขาด ไม่สามารถคืนรูปร่างเดิมได้นะครับเราจะเรียกว่าวัสดุชนิดนั้นไม่มีสภาพยืดหยุ่น ถ้าเราจะยกตัวอย่างเช่นเราออกแรงในการดึงกระดาษใช่ไหมครับเพื่อดึงแรง กระดาษมันเกิดการฉีกขาดเมื่อมันเกิดการฉีกขาด เราปล่อยมือปุ๊บ กระดาษกลับมาต่อกันเหมือนเดิมได้ไหมครับไม่ได้ ดังนั้น เราจะเรียกวัสดุชนิดนั้นว่าวัสดุไม่มีสภาพยืดหยุ่นนั่นเองครับ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่น จะหมดสภาพความยืดหยุ่นได้หากออกแรงกระทำมันมากจนเกินไป หรือเกิดการออกแรงกระทำกับมันบ่อยๆออกแรงกระทำบ่อยๆนะครับ จะทำให้หรือจะเป็นการออกแรงกระทำใช้เวลานานพวกนี้ สภาพยืดหยุ่นมันก็จะเสื่อมสภาพไปนั่นเองครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นสายรัดของที่ทำมาจากยางนะครับ ซึ่งจะมีสภาพยืดหยุ่นอ่าเขาก็จะเอาไว้รัดของ หนึบหนับเลย นอกจากสมบัติวัสดุที่มีสมบัติทางด้านความแข็งความยืดหยุ่นแล้วนะครับวัสดุบางชนิดยังมีคุณสมบัติด้านนำความร้อน เช่น ของใช้ บางชนิดในครัวเรือนนะครับเราใช้ความร้อนในการปรุงอาหารให้สุก ก็ต้องทำมาจากวัสดุที่มีการทนต่อความร้อนอ่าจากภาพก็คือการ ทำไข่ดาวใช่ไหมครับการทำไข่ดาวเราก็ต้องใช้กระทะ กระทะเมื่อตั้งบนไฟที่มีความร้อน อ่ากระทะก็จะมีคุณสมบัติในการนำความร้อน เมื่อมีการนำความร้อนเสร็จแล้วอ่าแผ่ความร้อนไปยังไข่ก็จะทำให้ไข่สุกนั่นเอง วัสดุแต่ละชนิดนะครับ เมื่อนำเมื่อได้รับความร้อนแล้ว จะยอมให้ความร้อนผ่านไปได้เท่ากันหรือไม่เท่ากันนั้น วัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดี เราจะเรียกว่าวัสดุตัวนำความร้อน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทเดียวกับโลหะ เช่น เงิน ทองแดง เหล็ก อลูมิเนียม ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ เราจะเรียกวัสดุชนิดนั้นว่าฉนวนความร้อน ซึ่งวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนได้แก่แก้ว พลาสติก ผ้า กระดาษ กระเบื้อง และไม้ ครับผม อ่านักเรียนมาดูจากภาพนี้ก็คือกระทะนะครับ กระทะนี้ทำมาจากอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมนั้นนำความร้อนได้ดี ด้ามจับของกระทะนะครับทำมาจากพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อน เพื่อไม่ให้ความร้อนนะครับ มายังมือของเรานั่นเองอ่าเราจึงมีพลาสติกไปห่อหุ้มตรงด้ามของกระทะเห็นไหมครับ นอกจากวัสดุที่มีสมบัติทางด้านความแข็ง ความยืดหยุ่น และการนำความร้อนแล้วนะครับ บางชนิดนะครับยังมีความมีคุณสมบัตินะครับ ในด้านการนำไฟฟ้า ซึ่งของใช้บางอย่างนะครับ ต้องทำมาจากวัสดุที่นำไฟฟ้าได้อ่านักเรียนเห็นไหมครับ ปลั๊กไฟสายไฟที่เราใช้กันในครัวเรือนของเราในบ้านของเรานะครับอ่ะมาดูครับวัสดุที่นำไฟฟ้านะครับ วัสดุแต่ละชนิดชนิดนะครับ สามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ แตกต่างกันวัสดุบางชนิดนะครับ ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี เราจะเรียกวัสดุนั้นว่าตัวนำไฟฟ้า เช่น เงิน ทองแดง เหล็ก ทองคำ อลูมิเนียม ส่วนใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ วัสดุที่นำไฟฟ้า ก็จะเป็นประเภทโลหะเหมือนกันใช่ไหมครับหุยมองข้ามไปมันก็จะเหมือนกับวัตถุที่นำความร้อนเห็นไหมครับ ก็เป็นประเภทโลหะเหมือนกันเลยอ่าโลหะก็สามารถนำไฟฟ้าได้ดีอ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างก็คือทองแดงที่เป็นตัวนำไฟฟ้าชนิดต่างๆครับต่อมาพลาสติก ยาง ไม้ ผ้า กระดาษ แก้ว ตัวนี้เขาจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า ซึ่งฉนวนไฟฟ้านี่ก็คือเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ เราจะเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก ยาง ไม้ ผ้า กระดาษ แก้วต่างๆนะครับ ก็คือเป็นฉนวนไฟฟ้าคือ ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้นั่นเองครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเรามองดูสายไฟก็จะมีพลาสติกหรือยางห่อหุ้มไว้ เพื่อที่จะไม่ให้กระแสไฟฟ้าไหลมายัง สายไฟเส้นอื่นที่มันทับกันอยู่นั่นเองครับ ในหัวข้อที่สองนะครับก็คือ การใช้ประโยชน์จากวัสดุครับผม สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆรอบตัวเรานะครับทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิด โดยการเลือกวัสดุเพื่อใช้ใน ทำสิ่งต่างๆนั้น เราจำเป็นต้องพิจารณาคุณสมบัติของวัสดุชนิดต่างๆเช่นความแข็งสภาพยืดหยุ่นการนำความร้อนการนำไฟฟ้า เพื่อเหมาะสมกับการใช้งานและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะครับเป็นภาพของล้อรถใช่ไหมครับ ล้อรถนั้นก็ต้องมีสภาพที่มันยืดหยุ่นเกาะถนน มีความแข็งแรงทนทาน เห็นไหมครับถ้าล้อมันหมดสภาพมันก็จะไม่สามารถยึดเกาะกับถนนได้เวลาขับไป เวลาเราเบรกมันก็จะลื่น ต่อมา ถังน้ำแข็งเห็นถังน้ำแข็งไหมครับก็จะมีสภาพ การเก็บความร้อนเก็บความเย็นได้ดี ไม่ให้อากาศไหลเวียนเข้าไปได้ทำให้น้ำแข็งละลายช้า เห็นไหมครับ สองจุดหนึ่ง นะครับการใช้วัสดุให้เกิดจากความแข็งแรงของวัสดุนะครับ วัสดุแต่ละชนิดนะครับมีความแข็งแตกต่างกันออกไปเราจึงมีการเลือกใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติด้านความแข็งของวัสดุ เพื่อให้ใช้ในโครงงานโครงการโครงการก่อสร้าง หรือเป็นการใช้ชิ้นส่วนของ เครื่องใช้เครื่องมือต่างๆเช่นโลหะมีความแข็งทนทาน จึงมาทำเป็นโครงสร้างของรถเป็นโครงสร้างของอาคาร และเป็นประตูรั้วอ่าซึ่งโครงสร้างของรถยนต์ก็จะทำจากโลหะเห็นไหมครับบ้านอาคารบ้านเรือนก็จะมีโครงสร้างของโลหะแม้กระทั่งรั้วก็จะเป็นโครงสร้างของโลหะเพราะว่าโลหะนั้นเป็นวัสดุที่มีความแข็งและทนทานเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาครับไม้ มีความแข็งจึงนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือทำมาเป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้เสื้อผ้าประตูต่างๆนั่นเองครับผม ต่อมาครับอิฐมีความแข็ง จึงนำมาทำเป็นรั้วเป็นผนังอาคารนั่นเอง ต่อมาครับ สองจุดสอง การใช้ประโยชน์จากสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนะครับเป็นวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ เมื่อมีแรงมากระทำและกลับคืนสู่สภาพเดิมหรือรูปร่างเดิมได้เมื่อหยุดแรงที่ออกกระทำ เราสามารถนำสมบัติดังกล่าว มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆได้ดังนี้นะครับ ฟองน้ำมีความยืดหยุ่นมีความนุ่ม จึงทำเบาะอ่าเอามาทำเบาะทำชุดรับแขกทำโซฟาต่างๆนั่นเองครับ อ่านี่คือคุณสมบัติของฟองน้ำนั่นเองครับ ยางมีความยืดหยุ่นจึงนำมาใช้ในการทำยางรัด สายรัดของ ไม้เทเบิลเทนนิสและอุปกรณ์ปิดฝาขวดต่างๆนะครับ ซึ่งยางหรือว่าหนังยางที่เราพูดถึงกันเนี่ยจะมีสภาพยืดหยุ่น เราก็นำ คุณสมบัติตรงนี้มาทำให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับ สองจุดสาม นะครับ การใช้ประโยชน์จาก การนำความร้อนของวัสดุนะครับ ในการประกอบอาหารส่วนใหญ่นะครับ มักจะมีความเกี่ยวข้องกับความร้อนเพื่อที่จะทำให้อาหารสุก ดังนั้นของใช้ในครัวเรือนนะครับ จึงต้องมีการทำมาจากวัสดุที่สามารถนำความร้อนได้ เช่นเหล็ก อลูมิเนียม สแตนเลส เพื่อให้นำความร้อนไปยังอาหาร และทำให้อาหารสุกได้เร็ว แต่องค์ประกอบส่วนของด้ามหรือหูจับของหม้อของกระทะต่างๆนั้น ต้องทำมาจากพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อน จึงทำให้ความร้อนไม่สามารถถ่ายโอนไปยังมือของเราได้นั่นเองครับผม ถุงมือกันความร้อนเป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อน จึงป้องกัน ไม่ให้ความร้อนนะครับ ถ่ายโอนมายังมือของเราได้นั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราเอามือของเราโดยตรงไปจับกับถาดที่มันร้อนๆ มันก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนมามือของเราก็ทำให้มือของเราเกิดการพุพอง อ่า ร้อนแสบร้อนนั่นเอง สองจุดสี่ นะครับ การใช้ประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุ วัสดุแต่ละชนิดนะครับ มีการหรือว่ามีคุณสมบัติการยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ แตกต่างกันไป เราสามารถนำคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ที่แตกต่างดังกล่าวที่ครูว่ามานะครับ มาใช้ประโยชน์ ในการกระทำ หรือการทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เช่น เต้าเสียบ ซึ่งทำมาจากวัสดุที่นำไฟฟ้า เพื่อให้นำกระแสไฟฟ้านั้นไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ให้สามารถใช้งานได้ และวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ เราก็จะป้องกันไม่ให้เกิดการดูดของไฟฟ้านั่นเอง ถ้าเราดูจากภาพเต้าเสียบภาพนี้นะครับ ขาของเต้าเสียบนั้นก็จะทำมาจากโลหะใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ดี ส่วนบริเวณด้ามจับของเต้าเสียบนั้นทำมาจากพลาสติก ซึ่งพลาสติกนั้นเป็นวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเอง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าดูดเราครับผม อ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ สมบัติ ของวัสดุรอบตัวเรานะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับดูวิดีทัศน์หรือศึกษาวิดีทัศน์ชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็จะทำการ อัปโหลดข้อสอบนะครับ ลงไปใน Google Form เช่นเดิมนะครับ โดยให้นักเรียนรอก่อนนะครับ คุณครูก็จะ ขอเวลาสัก ครู่หนึ่งเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ก่อน แล้วคุณครูถึงจะให้นักเรียนทำข้อสอบทำแบบทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับนักเรียนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพดูแลร่างกายด้วยนะครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ทุเลาลงเท่าไหร่นัก ดังนั้นนักเรียนก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ จะออกไปไหนมาไหน ก็อย่าลืมสวมแมสหมั่นล้างมือ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากโควิดนะครับ อขอให้นักเรียนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาไว้เจอกันที่โรงเรียนครับ สวัสดีครับ